สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้เข้าสวน ในช่วงเช้าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาหยอดกรดนะครับ บ่าวโรจน์จะแบ่งครึ่งกรีดนะครับ ในสวนไม่ไม่ได้กรีดทีเดียวหมด ก็ มีคำถามนะครับจากพรรคพวกแถวนี้แหละ ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปให้ให้ให้ชมเลยนะครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับการร่วงของใบยางในช่วงฤดูนะครับ จะสังเกตได้ว่า ในสวนของบาโรนี้จะเป็นพันหกร้อยหมดแล้วนะครับ แต่ว่าที่สวนข้างๆโน้นนะครับ ที่ใบเหลืองร่วงหมดแล้วนะ ก็คือพันสองห้าหนึ่งนะครับ ก็เขาจะไปก่อน แล้วก็แตกยอดก่อนอะไรอย่างนี้นะ แต่ที่สวนของบาโรนั้นจะแตกยอดประมาณเดือน อาจจะร่วงประมาณปลายมกรานะครับ ปลายมกรานี่ก็จะร่วงเกือบหมด แล้วก็ กุมภาก็จะแตกยอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัฏจักร ตอนนี้ยังกรีดได้ปกติอยู่นะครับ ที่สวนบาโรด กรีดได้อย่าง สมบูรณ์พูนสุขนะครับ <laughs> ก็ ให้ผลผลิต เกือบปกตินะครับ บางต้นที่ออกน้อยอย่างต้นนั้นนะครับ ต้นเล็กบาโรดก็แขวนถ้วยเลย ไม่กรีดแล้วนะครับ แต่ต้นอื่นๆก็ยังคง กรีดได้ปกตินะครับ จะสังเกตว่า ความชื้นสัมผัสความชื้นทางอากาศดี ช่วงนี้หนาวนะครับ สิบสอง องศาที่ บ้านบ่าวโรจน์ ยัง กรีดตั้งแต่หัววันนะครับ ก็คือ สี่โมง ห้าโมงเย็น บ่ายสอง บ่ายสามก็เข้าบางวันนะครับ ก็ยังกรีดได้ นะครับ ก็อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า ใบยางร่วงก่อนก็แตกยอดก่อน ใบ ใบยางที่ร่วงทีหลังก็แตกทีหลัง อย่างอย่างของบาโรดนี่ก็แตกประมาณเดือนกุมภา แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะใกล้เคียงกันนะครับ แตกไล่ๆกัน แต่ตอนนี้ยังกรีดได้อยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ราคายางตอนนี้ที่ สวนของบาโรดก็ที่จังหวัดพื้นที่อำเภอยี่สิบสี่บวกนะครับ ตอนนี้ยี่สิบสี่บวกขึ้นแล้วครับ ปรับขึ้นสองบาท จากเดิมยี่สิบสองบาทก่อนหลังปีเอ้ก่อนปีใหม่นะครับ หลังปีใหม่มาก็เป็นยี่สิบสี่บวก ก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้น แดดส่องแล้วนะ อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อ่าที่ทำสวนยางทุกคนนะครับ ขอให้ราคาขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็ทำยางที่มีคุณภาพ ตลอดนะครับ ทำยางให้สวยงาม ทำยางให้มี ความ ขอเรียกสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ไม่สอดไส้ไม่เอาเปรียบผู้ค้าผู้ซื้อ ตัวเราเองก็จะได้มีราคาดีๆนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ